หากย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน ชื่อของสงกรานต์ เตชะณรงค์เป็นที่รู้จักกันในนามนายแบบรูปหล่อพ่อรวย ทายาทคนโตเศรษฐีพันล้าน ของไพวงษ์ เตชะณรงค์เจ้าของโบนันซ่าเขาใหญ่ ที่โด่งดังไปทั่วโลก หนุ่มเนื้อหอมที่สาวๆอยากทำความรู้จักด้วยมากที่สุด นอกจากจะเป็นนายแบบถ่ายนิตยสารวัยรุ่นมานับไม่ถ้วน ซึ่งเป็นที่รู้จักกันว่าหนุ่มสงกรานต์นั้น เคยมีข่าวยุ่งเกี่ยวกับเหล่าดาราสาวมาเยอะ
1. เจนชมพูนุช ปิยพานี ที่เคยถ่ายแบบด้วยกันจนมีข่าวว่ากุ๊กกิ๊กกัน 2. พิตต้า ณ พัทลุง สงกรานต์ดอทควงวีเจสาวพิตต้า ณ พัทลุงช้อปปิ้งกันอย่างกระหนุงกระหนิงทำให้เกิดเรื่องราวเป็นรักสามเศร้า เพราะฝ่ายหญิงดันมีคนรู้ใจก่อนหน้านี้ที่ชื่อออฟ 3. พิงกี้สาวิกาชัยเดช เคยมีข่าวว่าคบหาดูใจกันอยู่ แต่ฝ่ายชายกลับไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ทำเอานางเอกสาวถึงกับเงิบ 4. วุ้นเส้น ก็เคยมีข่าวพัวพันรักกับหนุ่มสงกรานต์มาแล้ว สงกรานต์แอบปิ๊งสาววุ้นเส้น 5. พีคภัทรศยา เคยมีข่าวว่า ช่วงที่ทั้งคู่รับงานโฆษณาเครื่องดื่มยี่ห้อหนึ่งทำให้เป็นกระแสถูกจับตามองเรื่องความรัก 6. พลอยเชอร์มานบุญยศักดิ์ สาวสวยเปรี้ยวจี๊ดเข็ดฟันคนนี้ ในอดีตเคยแอบคบหากุ๊กกิ๊ก อยู่กับหนุ่มสงกรานต์มาก่อน ในช่วงที่สงกรานต์เข้ามาชิมลางรับงานเป็นนายแบบ คบหาดูใจกันอยู่พักใหญ่ๆ ก่อนที่ในท้ายที่สุดจะเลิกกัน เซกู๊ดบายกันไป 7. โบสุรัตนาวี สุวิพร อดีตนักร้องสาวดูโอ แห่งค่ายโดโจซิตี้ โบไทรอัมคิงดอม ก็เป็นอีกหนึ่งสาวที่เคยคบหาดูใจกันมาก่อน แต่สุดท้ายก็ไปไม่ถึงฝั่ง ก็เลิกลากันซะก่อน 8. อีฟกมลชนก ก็เคยมีข่าวกุ๊กกิ๊กกันอยู่พักหนึ่ง